สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรินเดเระจังอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเล่น The Sims สี่ Challenge เริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาท กติกามีอยู่ว่า หนึ่ง ห้ามใช้สูตรโกง สอง หารายได้จากการขายของ เช่นตกปลา ปลูกต้นไม้ วาดรูป สาม สำเร็จเป้าหมายด้วยการมีเงิน หนึ่งล้านบาท รินเดเระจัง ทุกคนคะ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะ แล้วก็อยู่กับช่องรินเดเระไปนานๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่ม challenge เริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาทกันค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ จะเล่นใหม่เหรอ ไม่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 ได้เล่นใหม่นะคะ เล่นต่อจากเดิมเลยนะคะ จริงๆมันมีการอัปเดตเริ่ม challenge มาอ่าสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ แต่ตอนนั้นไม่ได้เข้ามาเล่นต่อนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะอามาเล่น challenge ต่อ อันนี้เลยนะคะ แผนการท้าทาย challenge นั่นเองนะคะ หาเงินก็แก่นเรื่องเกี่ยวกับโชคชะตานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เป็นการเริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาทนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยเราจะต้องมีเงิน หนึ่งล้านซิโมเลียนนะคะ หรือว่า หนึ่งล้านบาทนั่นเอง ตอนนี้เรามีเท่าไหร่นะ ประมาณ สองแสน ใช่ไหม คือ challenge เริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาทที่พี่ลินเล่นเนี่ย ก็ที่ต่างประเทศเขาก็อ่าริเริ่มขึ้นมาแล้วเหมือนทาง The Sims นะคะ เห็นว่าอ่ะมันมีการเล่น challenge แบบนี้ มีมีการท้าทายแบบนี้เขาก็เลยแบบนำมาใส่ในเกมนะคะ ก็หลังจากที่เราย้ายเข้าที่ดินเนี่ยเอ่อเงินทุนเนี่ยก็จะปรับให้เหลือศูนย์บาทนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเราสร้างซิมแล้วเล่นเนี่ยก็จะมีเงินมาให้แบบ สองหมื่น ใช่ไหมล่ะ อันนี้ถ้าจะเล่น challenge นี้เนี่ยเขาจะปรับให้เงินเหลือศูนย์เลย เราจะเล่น save ที่มีอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะไปเล่นต่อจากของเดิมนะ นี่ค่ะเป็นบ้านหลังเดิมเลยนะคะ มาแล้วคุณได้เริ่มแผนการท้าทายแล้วตรวจสอบแผนข้อมูลนะคะ ทางซ้ายเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็น่าจะเป็นอันนี้หาเงินอ่าให้ได้หนึ่งล้านบาทนะคะ ด้วยความที่ว่าเราเริ่ม challenge ใหม่ แต่ว่าเราก็เล่น challenge ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อย่างที่เมื่อกี้เกมบอกว่าถ้าเราเข้ามาเนี่ยจะโดนปรับเงินให้เหลือศูนย์บาท พี่ลินขออนุญาตอ่านำเงินกลับมาจำนวนเดิมที่เราเล่นต่อนะคะแต่ขอไปดูคลิปก่อนก่อนว่าเงินมีเท่าไหร่ โอเค อ้างอิงจากคลิปที่แล้วนะคะ part ที่ สิบสอง นะคะ เรามีเงิน สองแสนห้าพันสามร้อยห้าสิบหก นะคะ โอเค แล้วก็จะเอาเงินจำนวนเดิมกลับมานะคะ จริงๆ challenge นี้เนี่ย พี่ลินสามารถแบบจบได้ภายในไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยคุ้ยถังขยะเราได้ต้นเงินมาแล้วเราก็ทำแบบที่เราเคยสอนทุกคนไปอะแป๊บเดียวมากๆเลย คิวก็จะได้เงินหนึ่งล้านแล้ว แต่ด้วยความที่อยากเล่นให้เป็นอา story เรื่องราว ก็ <laughs> เลยแบบนานเลย อยากไม่ได้เข้ามาเล่นนานด้วย อ่ะ เราจะทำอะไรกันต่อดีนะ อ่ะนั่นสิ ไปดูไบรท์ดีกว่า แต่ถึงฉันจะตายไป ฉันก็กลับมาหา คนที่รักและกลับมาหาครอบครัว ใช่ เขายังอะไรอาวรณ์อยู่ในโลกนี้นะคะ ไม่ได้ไปผุดไปเกิดเนาะ อันนี้เป็นน้องที่รับมาเลี้ยงนะคะ ชื่อน้องไว้นะคะ มาจากไบรท์วิน แล้วก็มีเด็กชื่อไว้เขามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา คือทุกซีรีส์ที่เราเล่นเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวครอบครัว Family อะไรอย่างเงี้ยค่ะ challenge ก็เล่นเป็น Family นะ ชอบแบบเล่นแนวครอบครัวมากเลยค่ะ รู้สึกแบบว่าอินมากๆ แวมไพร์มาที่บ้านอะไรเนี่ย เฮ้ย ผีหลอกแวมไพร์ มีสายไฟ เอ้ย มีสายฟ้าในตัวไบรท์ด้วยค่ะ ไบรท์เขาเสียชีวิตด้วยการที่โดนฟ้าผ่าใช่ไหม อ่ะฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ทั้งคู่จะหายไปด้วยอ่ะ
Yabahorm! Hey!
อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเราเหมือน
Buster Moon, Wafatun
เหมือนที่บอกไปว่าเหมือนเราเริ่ม ใหม่เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาโนกันไปว่าความทรงจำของ
Bow that boy Alga. Tibanu. Squame Quas. Simse Tarib!
ไบรท์หายไปแล้วกันนะคะ แต่ว่า
Lemphia Zerpa.
ความสัมพันธ์ระหว่าง
Lahoin Fabane.
วินกับน้องไว้เนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นว่าเป็นแบบพ่อบุญธรรมอ่ะ
Pra Pampe. Uslak Jeffino. Clevite Demiscos.
ไม่ได้ขึ้นว่าเป็นพ่อ คือเหมือนแบบมัน reset หายหมดเลยอ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรเราอย่าไปซีเรียสเดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ
Chivita? Smurd Zucchini Safoim.
อ้าว
Lack Yem.
เปิดประตูได้เหรอ พี่เขาเปิดประตูได้เหรอ จะไปหาตัวเล็กนะคะ นี่ไง น้องไม่ชอบเอเลี่ยน กลับมาใหม่
Verobe.
นี่มีอะไรจะให้ด้วยแหละ
Chap.
อะไรงั้นเหรอ อ่ะ ไหนล่ะ
Sabadabao.
อ๋อ นั่นมุกเสี่ยวไปแล้ว อุ้ย สำเร็จค่ะ ไบรท์รู้สึกมีเสน่ห์ วินหนาวเหรอเนี่ย อันนี้เรายังอยู่ในหน้าหนาวเลยอะใส่ชุดหน้าหนาวก่อนแล้วกัน มีเสน่ห์ขึ้นมาทันที โอเค เราไปดูต้นเงินที่หลังบ้านที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ ขายผลเงินทั้งหมดนะคะ แปดพัน โอเค มาดูต้นเงิน ต้องรดน้ำไหม พืชไม่ต้องการน้ำ หรือว่าจะขายแบบที่พี่ลินเคยขายก็ได้นะคะ เอาต้นเงินใส่ในกระเป๋า รับรองรวยไว้ เรียบร้อย ขายสามต้น อ่า ร้านอาหารของไบรท์วินที่เราซื้อไว้เนี่ย ดูเหมือนว่าจะหายไปด้วยค่ะ งั้นที่นี่มีใครอยู่บ้างเนี่ย เหมือนว่าที่ดินแห่งนี้นะคะ จะกลายเป็นของคนอื่นไปแล้ว ไว้มาที่ดินแห่งนี้ไม่ได้ แล้วก็ถูกส่งกลับบ้านไปแล้วนะคะ นี่จริงๆ ฉันเป็นเจ้าแก่ร้านนี้นะเนี่ย ใช่ค่ะ จริงๆ เป็นเจ้าของร้าน แต่กลายเป็นร้านใครเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ร้านที่อุตส่าห์เปิดมาแล้วหาเงินแล้วแบบขาดทุนแทบแย่ สุดท้ายเราก็เซ็งไปนะคะ ดูดิ กลับมาที่บ้านดีกว่าค่ะคุณป๋าอุ้มหนูหน่อยสิอุ้มหนูหน่อย จะให้อุ้มไปไหน อุ้มหนู อุ้มหนู อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย จะให้อุ้มไปไหนครับตัวเล็ก เดี๋ยวเราจะจัดงานวันเกิดให้กับน้องไว้ด้วยนะคะในเร็วๆนี้ อ่ะ อุ้มหน่อย ขอดูทักษะหน่อยซิว่า โอ้ ทักษะของไบรท์กับวินยังมีอยู่นะคะ เพราะงั้นวาดรูปขายก็ ก็ ก็ได้อยู่ เสียดายร้านจริงๆอ่ะ ถ้าเราแบบได้เซ็งร้านเราน่าจะได้เงินกลับมาเยอะอยู่นะคะ อ่ะ อมแล้วก็เดินเข้าบ้านเองก็ได้ ว่าแต่ อ่า เหมือนว่า ท่านวาดรูป โอเค อยู่ข้างบนนะคะ โอเค มา เรามาวาดรูปกันต่อ โอเค อ่า วาดภาพแบบเหนือจริงนะคะ เอาแบบใหญ่เลย นี่ยังมีทักษะอยู่ประมาณ อ่า ขั้นที่เท่าไหร่ ขั้นที่หกนะคะ part ก่อนเราให้วินเนี่ยสื่อสารกับวิญญาณใช่ไหมคะ แบบ อ่า เป็นคนทรงเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยว part นี้เราจะเปลี่ยนเป็นไบรท์แล้วกันนะคะ โอเค จิตรกรรมถึงระดับที่เจ็ดแล้ว วาดภาพแอปเปิลสวยมาก วินอยู่ไหนอะ นอนอยู่ นี่เรามาตรงนี้เลย เอ๊ะ ใครมา มาทิ้งป๊อปคอร์นเน่าชีตรงนี้เนี่ย โอเค เราจะให้ อ่า สัมผัสว่าที่ดินผืนนี้เนี่ย เฮี้ยนเพียงใด เดี๋ยวนะ ลองมาสิ เฮี้ยนไม่เฮี้ยนไม่รู้อ่ะ ผีที่อยู่ที่นี่ก็คือไบรท์นั่นแหละ <laughs> สิงอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ โอเค แล้วเราก็จะสื่อสารกับผู้ล่วงลับนะคะ ตัวเองก็เป็นผู้ล่วงลับอยู่แล้วนะ ไบรท์ตรวจไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆเลย นอกจากผีตอนนั้นอยู่แถวนี้แล้ว พวกเราต่างกลัวผีกันหมดใช่ไหม ฮะ ตรวจไม่พบเหรอ ตัวเองก็เป็นอยู่นี่ไง ฉันเนี่ยได้ยินมาว่าช่วงนี้คุณดูซึมๆนะ ถ้าได้โยนกลีบดอกไม้ที่เทศกาลแห่งความรักจะดีขึ้น อุ้ย ชวนเราไปเดท no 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 หายภาพวาดค่ะว่าเดี๋ยวเราวาดใหม่ โอเค อ่ะ ขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะคะ เราจะปลุกผี ปลุกคืนชีพตัวเอง จะทำได้เหรอ มันสามารถคืนชีพแบบร่างทรงได้เหรอคะ ฮะ ก็ลองดูก่อน ไม่ลองไม่รู้นะคะเนี่ย เฮ้ย เราเห็นผู้ชายอ่ะ โอ้ จงฟื้นคืนชีพของข้า ฮะ มาแล้ว เฮ้ย ทุกคน เรียกร่างตัวเองออกมา เดี๋ยวนะ ไบรท์มีฝาแฝด เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมกลายเป็นร่างฉันอีกคนเนี่ย ฉันต้องการคืนชีพให้ตัวเอง ทำไมวิญญาณของฉันถึงแยกออกเป็นสองส่วน อ้าว อะยังไงเนี่ย โอ้ยเกิดอะไรขึ้น และคือความสัมพันธ์คือ ไบรท์กับไบรท์นะคะ เพราะงั้นเราไม่ควรล้อเล่นกับ อะไรแบบนี้ ไม่ได้ล้อเล่นสักหน่อยอ่ะ คือฉันต้องการคืนชีพให้กับตัวเองไงอ่ะ เออ พิธีสื่อวิญญาณเป็นกลุ่ม อันนี้สื่อสารกับคนตายนะคะ สื่อสารกับผู้ล่วงลับ ไม่แต่แรกคิดว่าแบบ จะมีแบบว่า อ่า เป็นวิญญาณตัวเล็กๆที่แบบน่ารักน่ารักอะมา ไม่คิดว่าเราจะอัญเชิญร่างตัวเองออกมา อะไรยังไงต่ออ่ะ จะกลับไปเหรอ จะไปไหน อ๊บ โอ้โห มาทำบ้านพังอีก หาอะไรอ่ะ เดี๋ยวทำไมไม่อาบน้ำให้น้อง โอเค เปลี่ยนผ้าอ้อมอาบน้ำฟองสบู่ให้ จะมาพังบ้านเหรอ อ้าว นายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไบรท์ เอ๊ะ ฉันไม่ใช่ไบรท์ที่นายรู้จัก ตายละ กลายเป็น อะไรอะซีรีส์ใหม่หรือเปล่าคะเนี่ย อลเวงไปหมดเลย ถึงขั้นหงุดหงิดเลยนะคะ พวกผีมันงี่เง่า บางทีถ้าพวกเขาตายๆไปเลยน่าจะดีกว่านะ เอ้า ซะอย่างนั้น หงุดหงิดแล้วดูดิทุกคน ร่างแดงมาเชียว แล้วนี่ยังไงฮะ เฮ้ๆแบ่งวิญญาณออกมาครึ่งนึงแล้วดูมาป่วนบ้านเรา ทำของที่บ้านพังอีก ดูซิว่าเขาจะทำอะไรอีก เข้ามาในห้องนี้นะคะ มาทำอะไรในห้องนี้ สิงเหรอ อ๋อ กลับไป เช้าวันใหม่แล้วนะคะ แล้วดูใบไม้ผลิมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะขายแบบเหนือขั้นนะคะ ทั้งหมดเลย ฮะ แพทซี่ขยับอีกแล้วเหรอ แพทซี่ชอบแบบ jump scare ไปค่ะขายหาเงินกันต่อ วันนี้โอ้ย พูดไม่ราคาเขาอะ หลอกในหลอกอีกที นี่ สองแสนห้าแล้วนะคะ อันนี้เต็มไปหมดเลยเฮ้ย แล้วเพิ่งมองฉันเห็นได้ไงอะ นั่นนะสิ ตอนแรกเราก็กะว่าจะเล่นเป็นผีไปเลยนะคะ แต่มันมีแบบว่ายังไงบ้างนะ อืม นอกจากกินอาหารทิพย์ ไปขอพรที่เราเคยขอพร แต่อยากทำอาหารทิพย์อยู่นะ มันทำยากนิดนึงอ่ะ อัญเชิญบนฮิลดามาถามดีกว่า อัญเชิญแม่บ้านมา ให้แม่บ้านช่วย ไม่รู้จะทำไง จะได้หรือเปล่าเนี่ย อย่างที่รู้กันว่าใน The Sims ภาคก่อนๆเนี่ยจะเป็นแบบโลงศพอะไรอย่างนี้แล้วเราก็แบบเลี้ยงมา แต่ว่าในภาคสี่นะคะ นางจะมากับอ่า ภาคเสริมอันนี้นะคะ นางชงชาไว้ให้เราด้วยค่ะ เป็นชาโดเรียมคืออะไรอ่ะ ไหนเรามาดื่มดูซิ มันเหมือนเป็นแบบมีควันอันตรายจังเลยอ่ะ แต่ไหนๆเราก็ตายอยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะคิดแล้วคงจะ คงจะไม่มีอะไรมั้ง รู้สึกไง โอเค เพื่อนบ้านมาทักทายอีกแล้วให้เราไปโหวตกัน นอนอยู่อย่างนั้นเลยยังไม่ตื่นเลย เออจริงๆฉันก็เคยเรียนรู้แล้วนะ
Arleek. Ah, soon.
แล้วก็โหวตอะไรพวกนี้เยอะแยะแล้วด้วยอ่ะอย่างนั้นเหรอ ก็ว่าอยู่ทำไมหน้าคุ้นๆอ่ะ เรียนรู้แล้วก็ดี จะได้เข้าใจไว้
Frinka,
ว่าแต่นายล่ะ
Bove Unsa,
เอ๊ะ
Yadraz Vumpa,
มองเห็นฉันด้วยเหรอ
Friends Debay,
เออถ้าไม่มองเห็นก็คงไม่มายืนคุยแบบนี้หรอกนะ
Plus Wangle, Stoon, Plato Plato, Cliff Creek,
มองเห็นจริงๆด้วย
Lintz, Tugabor.
เอ่อ โอเค ขอบคุณสำหรับข้อมูล อันนี้เราทราบอยู่แล้วนะคะในภาคอีโคเนาะ สรุปว่าดื่มเข้าไปแล้วไม่ได้มีอะไรเลยเหรอคะเลี้ยงเด็กเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากเหมือนกัน มาเร็วมานั่งเข้ามาที่นี่ Happy Birthday ครับ นี่จะได้แต่งน้องด้วย
Bobish.
<laughs> เค้กอย่างน่ากลัวเลยอ่ะ แกล้งน้องอ่ะ หนูไม่อยากโตค่ะ หนูไม่อยากโต หนูไม่อยากโต ฮู้ฮู้ เรามาดูหน้าที่เกมสุ่มให้น้องนะคะ โอเค เราจะสุ่มอุปนิสัย น้องเป็นเด็กเบิกบานใจ เอาเกี่ยวกับด้านสติปัญญานะคะ เป็นอัจฉริยะตัวจิ๋ว อยากที่จะฉลาดที่สุดในโรงเรียน นี่ อันนี้ก็เป็นอ่าได้เพิ่มมานะคะ เพราะว่าตอนเด็กน้องเรียนรู้เยอะเนาะ โอ้ น่ารัก น้องมีผมสีบลอนด์นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราว่าอะไร เดี๋ยวขอไปแต่งน้องก่อนเนาะ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูมีความน่ารักขึ้นนะคะ ก็เปลี่ยนสีตาน้องเนาะ ให้เป็นแบบเหมือนตอนเด็กนะคะ แล้วก็ อ่า แบบแต่ง skin ใบหน้านะคะ ใบหน้าน้องยังเขาคงเดิมแค่แบบเราใส่ skin เข้าไป แต่ว่าเกมเนี่ยสุ่มผมสีบลอนด์ให้กับน้องนะคะ แต่ว่าจริงๆตอนเด็กเนี่ยผมน้องจะออกเป็นโทนสีเข้มแบบเนี้ย เราก็เลยแบบมีความลังเลว่าเราจะโทนเข้มแบบนี้หรือว่าจะผมสีบลอนด์ดี ก็เลยคิดว่างั้นถ้าสุ่มสีบลอนด์มาให้ก็บลอนด์ก็ได้ค่ะมาค่ะ เรามาดูชุดแต่ละชุดของน้องไว้กันนะคะ เริ่มที่ชุดประจำวันค่ะ ก็จะเลือกเป็นชุดนี้ อันนี้จากภาค Eco Lifestyle เลยนะคะ ยกเว้นรองเท้า ชุดต่อไปนะคะเป็นชุดทางการค่ะ จะเลือกเป็นโทนสีชมพูเลย ต่อไปเป็นชุดออกกำลังกายนะคะ แค่โทนสีชมพูเหลืองเหมือนกันค่ะ สุ่มเอาเลย ต่อไปชุดนอนนะคะ น้องใส่เสื้อไหมพรมจากภาค Eco นะคะ แล้วก็ใส่กางเกง ต่อไปชุดอางานเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็สุ่มนะคะ จากภาค Eco เหมือนกัน ต่อไปนะคะเป็นชุดว่ายน้ำค่ะ อันนี้ก็สีฟ้าสวยเลย ต่อไปก็เป็นชุดหน้าร้อนนะคะ ให้น้องใส่กระโปรงแบบนี้ สุดท้ายนะคะเป็นชุดหน้าหนาวค่ะโทนสีฟ้าขาวค่ะ ไปไปดูในเกมกันดีอ่าน้องต้องไปโรงเรียนฮะ เพิ่งจะโตหนูต้องไปโรงเรียนแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ต้องรีบไปแล้วนะคะแปดโมงแต่แปดโมงสิบสี่ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยอะ่ะ ผมมันไม่ค่อยออกร้อนเท่าไหร่หรือว่าสภาพอากาศมืดคะเนี่ย เพราะตอนนี้คือแบบ อ่าท้องฟ้านะคะ แบบว่ามีเมฆมาก นี่นั่นไงไปกับเพื่อนพอดีเลยค่ะ โอเคเรียบร้อย จะให้ไบรท์อ่ารดน้ำทั้งหมดนะคะ วันนี้พืชต้องการน้ำแฮะ ไบรท์เขาดูเหมือนว่าจะชอบทำสวนมากๆเลย ทำไมวันนี้ยังขายไม่ได้อะ อาจจะต้องรอหน่อยเหรอ เอาอีกแล้วอะ ทำไมแบบผึ้งมันชอบมา นี่ไงขายได้แล้วขายทั้งหมดนะคะ โอเค ได้เท่าไหร่อะฮะ หนึ่งหมื่นเอง ทำไมอะคุณภาพคุณภาพดี เราต้องการให้คุณภาพดีกว่านี้นะคะ ไปไหนแล้วเนี่ย ช่องเก็บครัวเรือนเรามีผลเงินสิบผลนะคะ อันนี้ก็จากตอนก่อนๆแหละที่แบบเราแอบเอามาใส่แบบเนี้ย อย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะได้มาด้วย เพราะงั้นเราจะขายทั้งหมดเลยนะคะ นี่ได้แปดหมื่นโอ้ได้สามแสนห้าแล้ว มีดอกเบญจมาศด้วย อันนี้ก็จะไม่ได้แล้วได้มาได้ไง โอเคขายให้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นหลุมศพของไบรท์ อ่าที่ตายครั้งแรก ตอนนั้นวินเศร้ามาก แล้วก็ อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะคะ ถ้าจะให้กลับมามีชีวิตเนี่ย ไม่รู้ว่าจะต้องตายไปอีกหรือเปล่า ทำไมชีวิตไบรท์ดูน่าสงสารจังเลย และนี่ การมาเยือนของครูใหญ่ วันนี้ครูใหญ่จะเข้ามาชมชั้นเรียนของไว้ ทุกคนทำตัวอย่างดีที่สุดและไม่ขัดจังหวะการเรียนการสอน โชคไม่ดีที่เด็กที่นั่งอยู่หลังเธอตัดสินใจปาบางอย่างใส่เธอไม่หยุดเลย เธอควรปล่อยผ่านไปหรือขอให้เด็กคนนั้นหยุดดีล่ะ เอ๊ะ ป๋าไม่หยุดเหรอ เป็นพี่ลินจะ บอกว่าให้หยุดนะ ตายแล้ว น้อง น้องรู้สึกโกรธมาก โดนส่งตัวไป
Yedna.
ถูกรบกวนในห้องเรียนว่าแย่แล้ว
Yarpanoosh.
แต่การเจอปัญหาใหญ่เพราะเรื่องนี้มันยิ่งน่าโมโห อ้าวซะอย่างนั้น ไม่ ไปเรียนวันแรกน้องก็ โดนส่งตัวไปยังศาลากลางคืออะไรอ่ะ ห้องปกครองเหรอคะ ทำไมมันแปล ทำไมแบบคิดว่าศาลากลางอ่ะ เออคือระหว่างช่วงเวลาพักเนี่ย ไว้ได้วาดรูปที่ไม่เหมาะสมออกมาแล้วยื่นให้เพื่อนร่วมชั้นดู ทำให้ทุกคนส่งเสียงหัวเราะกันสนั่นจนเสียการเรียนไปเลย เดี๋ยวนะ วาดรูปที่ไม่เหมาะสมอะค่ะ รูปอะไรอ่ะ เราต้องส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์สิ อันนี้มีผลการเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์นะคะ หรือว่าจะยึดรูปวาดนั้นแล้วทำโทษเธอมีผลกับมารยาท เอ๊ะ เราไม่รู้ด้วยสิว่ารูปที่น้องวาดเป็นรูปอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าการที่เราไปยึดแล้วก็ทำโทษเนี่ยจะทำให้น้องมีปมหรือเปล่าคะ แต่ เอ่อ ถ้าไปเรียนวิธีตอบข้อแรกนะ ไร้สารวัตรได้ให้คำแนะนำแก่โรงเรียนของไว้นะคะ เกี่ยวกับการวิธีรับมือก็คือ อ่า การควบคุมอารมณ์เพิ่มขึ้นนะคะ แพสซี่
Johnny Clavum,
ความสัมพันธ์คือตอนนี้คือไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะ
Chekniva, Yana Zorpal,
แนะนำตัว เป็นมิตร
Blaho Quag, Snow.
อืม ตอนนี้เราหาเงินได้สามแสนห้าแล้ว
Another boy.
เราจะทำอะไร ดีนะ
Somebody's foot.
อะ
In Trip Nebo.
หันมาสบตากันเล็กน้อย
So.
น้องยังโกรธอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวรอให้น้องกลับมาที่บ้านเนาะ ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว ตอนนี้อันนี้เราไม่เคยมาทำอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวเราสร้างประติมากรรมสุดมีเสน่ห์ โอเค อันนี้เป็นงานไม้ โอ้โห อย่างไวอะ งานเหล่านี้เราก็สามารถนำไปขายที่ตลาดอีโคได้นะคะ หาเงิน จริงๆงานทุกอย่างละมันแบบงานฝีมืออะ ทำแล้วก็หาเงินได้ ยังไม่ได้ซื้อแบบไหมพรมให้ถักเลยอะ พวกอะไรอย่างงี้ก็หาเงินได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเราพึ่งต้นเงินไง ได้อะไรอ่ะ อุ้ยสวยมากทุกคน โอเคน้องกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ น้องได้โครงงานมาหนึ่งโครงงานนะคะ
Flash,
เดี๋ยวเราจะมาทำงานก่อน
Azaric, Misrak,
แล้วทำด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ อ่า ช่วยทำโครงงานด้วยนะคะ จะได้เสร็จไว นี่ พอลูกช่วยกัน ความสัมพันธ์คือยังไง เป็นอะไร อ๋อ นี่ไง ความสัมพันธ์นะคะ ก็แสดงว่าน้องเป็นลูกสาวของวินนะคะ โอเค ขอดูความสัมพันธ์ก่อน นี่เป็นลูกสาว อ๋อ ความสัมพันธ์ไม่ได้หายไปนะคะ คือน้องก็เป็นลูกสาวของทั้งคู่ น้องมีพ่อสองคน อืม นี่ อันนี้ขึ้นตายเพราะสายฟ้า ซิมนี้ถูกฟ้าผ่าบ่อยครั้งเกินไป
Sacranario.
อันนี้แรกได้ รับการต้อนรับของน้องเป็น
Kasana Ope. Bukwam Shali.
อาหนูน้อยผู้มีความสุข
Parsife Frobin. Penosabatne.
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวให้ทั้งคู่ทำงานกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราก็จะมาหาเงินกันนะคะ โอเค เราจะต้องทำเป้าหมายให้สำเร็จด้วยการมีเงินหนึ่งล้านบาท มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิรินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์